ป๋าสั่งแจกเจ๊สั่งลุยครับลุยเลยนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับเฉพาะเดือนกันยายนนี้ใครที่จองภายในเดือนกันยานี้นะครับได้ส่วนลดแบบ สี่หมื่น บาททันทีเฉพาะเดือนกันยายนนี้ใครที่จองภายในเดือนกันยาที่ เอ บี Premium เนี่ยขายรถไม่แพงเลยนะครับมี warranty ให้หลังการขายทุกคันอยู่แล้วนะครับว่าใครที่กำลังมองหา x ห้า นะครับมีงบประมาณที่จำกัดนะครับไม่อยากเล่นในส่วนของตัวท็อปตัว M Sport หรือส่วนลด หนึ่งแสน บาททันทีใครมาก่อนได้ก่อนนะครับก็ โปรโมชั่นครับมากันอีกแล้วครับสำหรับ เอ บี Premium Motor ครับป๋าสั่งแจกเจ๊สั่งลุยครับลุยเลยนะครับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทครับใครกำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับ ยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็น Benz บี เอ็ม นะครับและแอบมี Volkswagen มาด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่างที่บอกนะครับมาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษเช่นเคยครับของแถมมีมาให้นะครับไม่ตัดนะครับทุกอย่างให้หมดทุกอย่างเลยนะครับมองหาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนมีนะนะครับเก๋งซีดานสี่ประตูมีนะครับรถ rare item อย่าง Volkswagen Beetle ก็มีแล้วก็ตระกูล suv ทั้งหลายนะครับผลนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับเฉพาะเดือนกันยายนนี้ใครที่จองภายในเดือนกันยานี้นะครับได้ส่วนลดแบบจัดหนักแน่นอนนะครับมามาดูคันแรกก่อนเลยนะครับคันแรกครับเป็น Mercedes-Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ ครับนะครับ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ คันนี้ปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับเป็น เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับเป็น เอ เอ็ม จี ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยออปชั่นมาครบเลยนะครับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับมีหลังคาแก้วให้เรียบร้อยนะครับไฟหน้าเนี่ยสวยกริบเลยนะครับด้านหน้ากระจังหน้าทุกอย่างนะครับที่เป็นโครเมียมต่างๆเนี่ยสวยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับภายในของเขาเนี่ย นะครับเป็นสีดำนะครับนี่ จี แอล เอ็ม แอล ไม่ขอโทษที เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ นี่ภายในใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับไมเลจของเขาวิ่งไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลเท่านั้นครับ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลเท่านั้นภายในเป็นเบาะสีดำนะนะครับ สวยหรูนะครับ กลิ่นเบนซ์เนี่ยโอ้โห เรียกว่ายังมีอยู่เลยนะครับกลิ่นหนังของเบนซ์นะครับหอมๆเลยหลังคาแก้วมีครบนะครับออปชั่น เอ เอ็ม จี นะครับบอกเลยว่าถ้าได้ เอ เอ็ม จี เนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มแน่นอนหล่อๆเท่ๆคันนี้เนี่ยนะครับเราเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้จัดไปเลยนะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้รับส่วนลดไปเลย สี่หมื่น บาททันทีเฉพาะเดือนกันยายนนี้ใครที่จองภายในเดือนกันยารับส่วนลดไปเลยนะจัดหนักถึง สี่หมื่น บาทด้วยกันนะครับมา อีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น BMW x5 ครับ S-Drive ยี่สิบห้า ดี เครื่องยนต์ สองพัน ดีเซล เป็น Pure Experience นะครับ รถปี สองพันสิบห้า ครับคันนี้นะฮะ รถปี สองพันสิบห้า ได้ Pure Experience นะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ และได้ดีเซลล้วนเครื่องแบบ สองพัน นะครับ ตัวรถเนี่ยสีดำนะครับ แล้วก็ตัวโคมไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นลักษณะวงแหวนตูดตัดแบบนี้ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ Kidney Grille ด้านหน้านะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ โลโก้ บี เอ็ม สวยเช่นเดียวกันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหา เอ็กซ์ ห้า นะครับ มีงบประมาณที่จำกัดนะครับ ไม่อยากเล่นในส่วนของตัวท็อปตัว M Sport หรือตัว สี่สิบ อี ต่างๆเนี่ยคันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ภายในกว้างขวาง โอ อาร์ ครับ ตามสไตล์ เอ็กซ์ ห้า เลย รถใหญ่มากๆ เป็น suv ขนาดใหญ่เลยพวงมาลัย multifunction นะครับ เลขไมล์เดี๋ยวผมรบกวนสตาร์ทต้องสตาร์ทนะ หมายถึง BMW ต้องสตาร์ทนะครับ อ่ะ เลขไมล์ของเขามาดูกันนะครับปุ๊บนะหนึ่งแสนสองหมื่นกว่ากิโลครับหนึ่งแสนสองหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะครับอ่ะเตือนในส่วนของอ่าลมยางอ่อนนะ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ แสนสองหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับสำหรับ เอ็กซ์ ห้า คันนี้นะครับอ่าดับเครื่องดับเครื่องปุ๊บอ่า กุญแจก็เป็นแบบ Smart Entry นะครับ เก็บกุญแจไว้ได้ล็อกรถปลดล็อกนะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองสำหรับ เอ็กซ์ ห้า S-Drive ยี่สิบห้า ดี เครื่องยนต์ สองพัน ดีเซลคันนี้ รถปี สองพันสิบห้า นะ ราคาเนี่ยเปิดไว้นะครับ ราคาคันนี้เนี่ยเปิดไว้ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ภายในเดือนกันยายนนี้ใครที่จองทันนะครับ รับส่วนลด หนึ่งแสน บาททันทีครับคันนี้นะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ คุ้มแน่นอนครับหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ที่ เอ บี Premium เนี่ยขายรถไม่แพงเลยนะครับ มีwarranty ให้หลังการขายทุกคันอยู่แล้วนะครับ มา อีกหนึ่งคัน คันนี้บอกเลยว่าปีใหม่มากๆนะครับ เป็นรถปีใหม่เลยนะครับ โฉมเนี่ย เรียกว่าเกือบจะปัจจุบันแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะออกตัว GLC ซึ่งเป็นตัว All New มานะครับ แต่คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็น Facelift นะครับ เป็น GLC สองสองศูนย์ ดี Facelift ครับนะครับ ตัวไฟหน้าโคมไฟหน้าเป็นตัวท็อปนะ Multi Beam แอล อี ดี ครับ มีไฟ Daytime นะครับสองเส้นด้านบนและด้านล่างแบบนี้นะครับ กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Grille เรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Grille นะครับ โลโก้เบนซ์นะครับ เป็นโลโก้แบบใหม่และเป็นสีดำนะครับ คันนี้เป็น AMG เพราะฉะนั้นชุดแต่งเขาจะสวยสปอร์ตลงตัวมากนะครับ กล้องมีกล้อง สามร้อยหกสิบ ให้เรียบร้อยนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะนะครับ หน้าหลังครบนะครับ หน้าหลังครบเลยนะครับ หลังคาแก้วมาครบ เพราะว่าเป็น AMG นะครับ ตัวล้อเป็นลายใหม่แล้วเป็น AMG เหมือนกันนะครับ มา blind spot ก็มีนะครับ เลขไมล์ครับ หกหมื่นหกพัน กว่ากิโลครับคันนี้ หกหมื่นหกพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี Facelift ครับ ตัวรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ หน้าจอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ตัวใหม่แล้วนะครับ หน้าจอตัวใหม่นะครับ เครื่องทรงเครื่องเสียงของเขาเป็น Burmester ครับนะเครื่องเสียงระบบ High End เลยเป็น Burmester นะครับ touchpad ทุกอย่างเป็นตัวใหม่หมดแล้ว เรียบๆแบบนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ คันนี้นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับส่วนลดทันทีนะครับ คันนี้ให้ไปเลยส่วนลด หนึ่งแสน บาทครับ ส่วนลด หนึ่งแสน บาท เหลือเพียง สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้น สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ออกรถเนี่ยถ้าสมมุติดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองแสนแปดหมื่น นะครับ ค่าออกรถต่างๆ นานาเนี่ยตีไปแล้วประมาณสัก สามแสนห้าหมื่น บวกลบนะครับ สามแสนห้าหมื่น รับรถไปได้เลยนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ อ่ะ มา อีกหนึ่ง rare item ครับ คันนี้บอกเลยว่าเป็น rare item แล้วนะครับ เป็น rare item มากๆแล้วนะครับสำหรับ Volkswagen Beetle ครับ Volkswagen Beetle นะครับ คันนี้เนี่ยตัวรถปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ เป็นรถนำเข้าแบบ สามสิบสอง นะครับ เป็นรถนำเข้าแบบ สามสิบสอง นะครับ แต่ที่สำคัญของเขาเนี่ยคันนี้เลยนะครับ บอกเลยว่า service ที่ศูนย์ยนตกฤตนะครับ เป็น service ที่ศูนย์ยนตกฤตทุกๆ หมื่น โลเลยนะครับ เข้าศูนย์ยนตกฤตเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ mileage ของเขาก็เป็นไมล์แท้นะครับ หลังคาแก้วมาครบ เป็นสีเหลืองด้วยนะครับ เป็น Beetle สีเหลืองที่หายากนะ ที่หายากนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอในส่วนของสีขาวบ้างนะครับ อ่ะ มาดูภายใน ลืมลืมลืมไปเปิดให้ตากล้องก่อน อ่ะ เปิดมาแล้วนะครับ ภายในเป็นสีเหลืองนะครับ ภายในเป็นสีเหลืองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมรบกวนสตาร์ทนิดนึง จะดูเลขไมล์นะครับ กุญแจ เสียบบิดครับ อ่า ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ อ่ะ แปดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรครับ แปดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับเลขไมล์ของเจ้า Volks Beetle คันนี้ครับ ภายนอกสีเหลือง ภายในสีเหลืองนะ ดูน่ารักตะมุตะมิมากๆนะครับ เหมาะสำหรับสาวๆ หรือว่าใครกำลังตามหาสะสม Beetle อยู่นะครับ ราคาค่อนข้างที่จะแข็งแล้วนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะแข็งมากๆแล้ว แล้วก็เป็นรถที่มีอนาคตมากๆนะครับ เป็นรถที่มีอนาคตมากๆนะครับ ใครซื้อไปเนี่ยบอกเลยว่านะครับ จะเก็บสะสมก็ได้นะครับ ใช้ใช้ประจำวันในชีวิตก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะครับมา Volkswagen Beetle คันนี้ครับนะฮะรถปี สองพันสิบสาม ครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ รถรถนำเข้าแบบ สามสิบสอง service ที่ยนตรกิจทุกๆ หมื่น กิโลนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ สภาพสวยสะสมแน่นอนนะครับ ราคานะครับ เราเปิดไว้ที่นะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้รับส่วนลดทันที หนึ่งแสน บาท เฉพาะเดือนกันยายนนี้สำหรับใครที่จองทันนะครับ รับไปเลย หนึ่งแสน บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ Volks Beetle นะครับ รีบเลยนะครับ รีบเลยนะครับ มา คันนี้ BMW ห้าสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid ครับ จี สามสิบ ครับ ห้าสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid คันนี้เป็นซีรีส์ห้านะครับ เป็นซีรีส์ห้า สามารถใช้ไฟฟ้าเพียวๆได้ด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ไปกลับเดินทาง ห้าสิบหกสิบ โล ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับสำหรับ ห้าสามศูนย์ อี คันนี้ มา มาดูภายในของเขาครับ ภายนอกสีขาวเดิมโรงงานนะครับ ไฟหน้าตัวท็อปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแบบ Adaptive BMW นะครับ แอล อี ดี นะครับ ภายในสวยเลยนะครับ ภายในสวยเลย เดี๋ยวต้องสตาร์ทรถนะ ถึงจะเห็นเลขไมล์นะครับ เดี๋ยวสักครู่ อ้าว เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอเค เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กว่ากิโลครับ นะครับ แปดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ตัวรถปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้นะครับ ตัวรถปี สองพันสิบแปด นะครับสำหรับ ห้าสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid นะครับ เกียร์ไฟฟ้าเรียบร้อย มาพวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวเบาะน่านั่งมากนะครับ นั่งแล้วก็กระชับมากๆนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory สองตำแหน่ง แล้วก็ในส่วนของประตูเขาเนี่ยเป็นประตูดูดไฟฟ้าทั้งหมด สี่ บานเลยนะครับ เนี่ยดูดไปแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับ ห้าสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid นะครับ นะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ รถปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวสักครู่นะฮะ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่าโปรโมชั่นของเขาบอกเลยว่ารับไปแบบจุกๆเลยนะครับ รับไปแบบจุกๆ มีในส่วนของ warranty หลังการขายให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ราคาครับหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทนะหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นนะครับเหมือนกันเลยนะครับ เฉพาะกันยายนนี้นะครับ เฉพาะกันยายนนี้นะครับ เดี๋ยวโปรโมชั่นของคันนี้นะครับ รับไปเลยนะครับ ตั้งไว้ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ รับส่วนลด หนึ่งแสน บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทครับหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รับส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับ ตั้งไว้ หนึ่งเก้าเก้า วันนี้นะครับ เอาโปรโมชั่นนี้ไปนะครับ ส่วนลด หนึ่งแสน บาททันที เหลือเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับ ห้าสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid นะครับ สวยหรูเลยนะครับ แล้วก็ใหญ่โตนั่งสะดวกสบายมากๆนะฮะ มาคันสุดท้ายครับ คันสุดท้ายนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับ คันนี้เป็น แซด โฟร์ ครับ BMW แซด โฟร์ โฉม อี แปดสิบเก้า นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่แล้วนะครับ สองจุดศูนย์ เทอร์โบครับ สองจุดศูนย์ เทอร์โบ ไม่ใช่เครื่อง เอ็น เอ แล้วนะนะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบตัวใหม่แล้วนะครับ รถเนี่ยปี สิบเอ็ด จดทะเบียนปี สิบสอง ครับ รถปี สิบเอ็ด จดทะเบียนปี สิบสอง ได้สีแดงนะครับ ภายนอกแดง ภายในแดงด้วยนะครับ ตัวเบาะแดง แล้วก็ในส่วนของชุดแต่ง M Sport นะครับ แท้นะครับ ชุดแต่ง M Sport แท้รอบคันเลยนะครับ มา มาดูภายในกันนะครับ เป็นรถ Roadster เปิดประทุนได้นะครับ อ่า แซด โฟร์ อี แปดสิบเก้า นะครับ นี่ ภายนอกสีแดง ภายในสีแดงครับ พวงมาลัย M นะครับ พวงมาลัย M นะครับ เกียร์ไฟฟ้า แปด สปีด นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มีจอกลางให้นะครับ เป็นจอ iDrive นะครับ เวลาสตาร์ทรถตัวจอก็จะขึ้นมาเลยนะครับ มา เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ มา มาดูในเลขไมล์กันนะครับสำหรับ อี แปดสิบเก้า คันนี้ตัวกุญแจอยู่นี่นะครับ เสียบไปเลยนะครับ เหยียบเบรกกด push start ครับ ตัวจอขึ้นมานะ ตัวจอ iDrive ขึ้นมาเลยนะครับ มา มาดูเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่ สามร้อยห้าสิบห้า กิโลนะฮะ แปดหมื่นสามร้อย กว่าโลเท่านั้นนะครับ ปี สิบเอ็ดจุดสิบสอง นะครับสำหรับเจ้า แซด โฟร์ อี แปดสิบเก้า คันนี้นะครับ อ่ะเปิดประทุนได้หลังคงหลังคานะครับ ใช้ระบบไฟฟ้าได้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวลองเปิดประทุนดูนะครับ ด้านหลังยังไม่ได้เกี่ยว ชึบ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ มา นี่เปิดประทุนปึ๊บกดเลยนะฮะ ทำงานเร็วครับนะครับ ไม่ช้าไม่อืดนะครับ ตัวมอเตอร์นะครับ ในส่วนของหลังคาเขาเนี่ยทำงานเป็นปกติเลย น้ำไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับ นี่เวลาเปิด เฟี้ยวๆเลยนะครับ ไว้ขับกินลมได้นะครับ ต่างจังหวัดนะครับ เชียงใหม่เชียงรายนะ ภาคเหนือนะโอ้โห อากาศเย็นๆนะครับ เปิดรถ เปิดเปิดหลังคาเปิดประทุนแบบนี้ขับแบบเท่ๆหล่อๆเลย เวลาปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวปิดให้ดูนะครับ ทำงานได้เป็นปกติครับ นี่นะครับ เช็คมาอย่างดีให้เรียบร้อยครับสำหรับ แซด โฟร์ คันนี้นะครับ ใครชอบสีแดงนะนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ ภายนอกแดงภายในแดงได้ M Sport ด้วยนะครับ แล้วก็ได้เครื่องยนต์บล็อกใหม่ด้วย สองพัน เทอร์โบนะครับ อ่ะโอเค เรียบร้อยครับ คันนี้นะครับ ราคาเราเปิดไปที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับหนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นกับ เก้าพัน บาทนะครับ ราคาโปรโมชั่นสำหรับ แซด โฟร์ อี แปดสิบเก้า คันนี้ครับ รับไปเลยครับ เพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ใครที่กำลังมองหานะครับรถยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า SUV นะครับ เก๋งซีดาน สี่ ประตู รถสปอร์ตนะครับ รวมถึง rare item แบบ Volkswagen Beetle นะครับ เอ บี Premium นะครับ มาพร้อมโปรโมชั่นเด็ด ๆ เลยนะครับป๋าสั่งแจก เจ๊สั่งลุยครับ มีบางคันลดถึง หนึ่งแสน บาท บางคันลด สี่หมื่น บางคันลด ห้าหมื่น นะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ก็โทรเข้ามาครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ทุกคันมี warranty หลังการขายให้ครับ เครื่องเกียร์กล่องส่วนควบ อี ซี ยู นะครับ ไดชาร์จไดสตาร์ท คอมแอร์ รวมแล้วกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการจากบริษัทฟิกแมนครับ เอาไปแบบจุกๆเลย ช่วยเหลือฉุกเฉินด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ยางแตกแบตหมด น้ำมันหมดนะครับ ทั่วประเทศไทยมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ โทรเข้ามาเลยครับ ของ เอ บี Premium มีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.